สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเซตหรือ comp นะครับ ในการลงด่าน ไม่ว่าจะเป็น Story Raid Infinity นะครับ ก่อนแรกเราต้องรู้ก่อนว่า ในแต่ละเรื่องแต่ละ comp เราเนี่ยมันบวกอะไรบ้าง จากเรื่องแรกเลยครับ เริ่มจากเรื่องแรกเป็นเรื่องนารูโตะ เซตจากเรื่องนารูโตะนะครับ ก็จะบวกก็จะ boost skill cooldown แล้วก็นี่เหมือนจะเดินเร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเซตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แค่ลด cooldown ตัวที่มันแนะนำมาเนี่ยมันยังไม่โหด แล้วก็เป็นตัว Mythic เนี่ยมันยังไม่มีตัวจากเรื่องนารูโตะนะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ comp ที่สองนะครับ จากเรื่องเอ่อวันพีซ ก็จะบวกโบนัส gold game reward หลังจากเล่น เล่นด่านเสร็จนะครับ ก็เซตนี้ดีมากเลยครับ ในการลง story ทำให้เราแบบได้เพชรเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ เรื่องที่สามเรื่อง Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แนะนำให้เซตนี้แนะนำให้ไปลง Raid หรือว่า Infinity ก็ได้ ถือว่าโอเค แล้วก็จากเรื่องที่สี่เป็นเรื่อง Dragon Ball ก็จะบวกโบนัส อี เอ็กซ์ พี Unit นะครับ เอ็กซ์ พี ตัวละคร Unit ให้กับเรา แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ได้ฟาร์มเวลจริงๆ ก็ไม่แนะนำให้ไปลงอะไรนะ ถ้าจะใช้ใช้เป็น comp ของเรื่องวันพีซจะดีกว่านะ ได้เกมได้ reward เยอะขึ้นนะ แล้วก็เอา เอาอาหารไป feed จะดีกว่าเวลน่าจะเพิ่มเวลไวกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็ก็จะแนะนำเซตเพิ่มเติมด้วยนะครับ ในการลงสามด่านนี้ อย่างแรกนะครับก็จะเป็น story ถ้า story ถ้าจะฟาร์มเพชรแนะนำให้ เล่นด่านแรกนะด่านนารูโตะ raid แรก แล้วก็ Nightmare มันจะได้ ประมาณ หกสิบห้า แต่ถ้าเราใช้เซตวันพีซเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบห้า เลยนะ ก็เซตที่แนะนำนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Mythic ตัวหรือว่าตัว damage สักตัวหนึ่ง ถ้าให้เลือก mythic สักตัวหนึ่งจะเป็นโอคอนลุนไม่ก็โดมา แต่ ผมไม่มีโอคอนลุนก็ใช้โดมา แล้วก็ จะใช้เป็น comp ของเรื่องวันพีซนะครับ เพราะว่ามันจะบวกโบนัส โบนัสรางวัลท้ายเกมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้เป็นโมจิ แล้วก็โซโลนะครับ นี่ ก็จะบวกโบนัส แต่ถ้าให้เลือกโซโลกับโมจินะแนะนำให้เล่นโซโลดีกว่านะ ถ้าใครไม่มีตัว damage ก็เดี๋ยวผมลงให้ดูเนาะ นี่ มาครับ แล้วก็ใช้ โดมาค่อนข้างดีนะครับ เป็น skill หมู่ ท่า C นะ แต่ว่าติดข้อเสียคือ cooldown นานไปหน่อย แล้วก็วงเล็ก นิดนึง ต่อ แล้วก็โมจิ เคลียร์เร็วมากนะโมจิ ลามอนแล้วก็กดท่า C แป๊บเดียวมอนตาย ถ้า Z ก็ดีนะ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ด้วย โซโล โซโลก็ดี skill หมู่ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะจบอยู่ที่ สองนาทียี่สิบนะครับ แต่ถ้าใครเล่นกับเพื่อนนะอาจจะจบเร็วกว่านี้แน่นอน เพราะว่าไอ้มอนก่อนตอนเข้าเนี่ยมันค่อนข้างไกล แล้วก็แยกกันตีได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ story ต่อไปเป็น Infinity นะครับ ผมจะแนะนำให้ all in ไปเลยนะครับ มีตัว damage อะไรได้ใส่ไปเลย ก็จะไม่ใช้ comp อะไรเลยนะ แต่ถ้าให้เลือกตัว Mythic นะครับ ก็ตัวแรกยังไงก็ต้องเป็นฟรีเลนนะครับ แถมตีไกลอีกต่างหากนะครับ ถ้าถ้าตีปกติตีไกล skill ทุก skill ของฟรีเลนนี่หลบได้ทุกอย่างนะครับ ทุก skill เลยเออแล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัว damage อะไรก็ได้โดมะอาจจะเป็นโดมะนะครับ เพราะว่า damage แรงดี แล้วก็ตัวที่สามเป็น Shadow หรือซิดนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันบวกเลือดด้วยเวลาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะฮิวเลือดให้เพื่อน ถ้าเอาไปเยอะๆเนี่ย บอกเลยว่าอมตะ แต่ผมจะเอาเป็นเอ่อนี้ไปแล้วกันหมูน้อย ผมขาด mythic สักตัวหนึ่งอะไปครับ เราไปลงกัน มาครับ wave แรกเราก็จะชิลหน่อยนะ ถ้าใครอ่าน skill บอสเป็นๆเนี่ยบอกเลยว่าจะโหดมากนะ แต่ผมยังจำไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีมันมีหลายตัวมากตัวนี้ก็สบายนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างใกล้ แต่ผมก็ยังจำเฮ้ยสรุปแล้ว เดินไปหาเฉยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Infinity เซตก็จะประมาณนี้ เซตในการลง raid นะครับ ผมก็จะนำให้เป็นฟรีเลนนะครับ The God แบบว่าโหดมากๆนะ ไม่ว่าจะเซตไหนก็ตามต้องมีฟรีเลนนะ เพราะว่าทุก skill มันสามารถหลบบอสได้หมดเลย แล้วก็แรงมาก แล้วก็ตัวที่สองก็จะแนะนำให้เป็นโดมะนะ ถ้าใครไม่มีโดมะก็แนะนำให้แบบว่าเอาตัว damage สักตัวก็ได้ แล้วก็ตัวที่สามตัวที่สามนี้ผมจะใช้ comp เป็นนี่นะครับ ใช้แค่สองตัว เพราะว่าถ้าใส่ damage ไปสามตัวเนี่ย ผมว่าเอ่อ stamina มันจะไม่พอนะ หรือว่าใครจะใส่ damage ตัวนึงก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ความชอบ อาจจะดีกว่าก็ได้ แต่ว่าผมมี mythic แค่สาม สองตัวไง ก็เลยใส่นี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันบวก damage ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็จะเน้นให้ฟรีเลนกับโดมาทำ damage ไป ตัวที่สามไม่จำเป็นต้องเวลเยอะก็ได้นะครับ เอาทันจิโร่ไปเลยก็ได้นะครับ ให้มันตายไวที่สุดอะ เพราะว่าถ้า raid raid มันตายมันจะไม่ลดเวลานะ แล้วก็ raid สามารถลงกับเพื่อนได้นะ แต่นี่ผม intro ลงคนเดียวแล้วกัน อันนี้ผมจะลงให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าเริ่มมาแนะนำให้ไม่ต้องกดสตาร์ทก่อนก็ได้นะ ให้ให้ไปใกล้ๆมอนก่อน นี่ครับฟรีเลนกด ห้า เอ็กซ์ ก็กัน damage นี่ พอมันคำรามแล้วก็กด C ไถก็กด Z หลบแค่นั้นเอง คือมันโกงมากนะฟรีเลนอ่ะ มันแรงมาก แถมกันบอสได้อีกอ่ะ อันนี้ก็ถ้า C กดค้างได้นะ แต่ว่าคีย์บอร์ดไม่ค่อยดีก็ ลงมา โอเค เราก็ทำ damage ไป แล้วก็เวลาคำราม skill หมด เราก็ใช้ตัวที่สามของเรารับ damage ไป ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ในการ combo ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเซตหรือ comp ในการลงแต่ละด่านนะครับ ก็ใครอยากใครอยากหาเพื่อนเล่นนะครับ ก็ Discord ใต้ใต้คลิปเลยกำลังหาคนแบบว่าเล่นกันอยู่นะ จะหาเพื่อนเล่น map อะไรก็ได้นะ มาหาได้ในดิสโอเค แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย